หน่อไม้ไปแกง กิมซุงหน่อใหญ่ๆ มันก็จะแตก บินแล้ว บินแล้วก็เอา ยังมีอีกเยอะ เดี๋ยวค่อยทยอยเอา ไผ่กิมซุงไผ่ตรงลืมแรงครับ อันนี้บินแล้วต้องปล่อยเขาแล้วนะ หนึ่งหนอ สอง สาม สี่หนอวันนี้พอ สี่หนอพอ กิมซุงกับไผ่ตรงลืมแรง แก่เขาก็ไม่เอา หนึ่งนอแล้ว บอกง่ายๆ ไม่ขมนะหน่อไม้ ใส่ยะนางหน่อยก็อร่อย ตรงลืมแรง ไผ่กิมซุง ปอกไว้เลยจะได้รู้ว่ามันต้องเอาเพิ่มอีกไหม หาหน่อไม้รอ เดี๋ยวพยายามเบ็ดต่อ พยายามเบ็ด ไปสองตัวละในปลานิ่นตัวหนึ่งก็ปลาคอตัวหนึ่ง ทิ้งไป แก่แล้ว รอนึง ต้องทำกินใหม่ๆ เอาไว้หลายวันก็ แต่อุ่นดิต้องอุ่นนะ ต้มแล้วก็ ยิ่งอุ่นมื้อสองมื้อสามนี่ยิ่งอร่อยยิ่งหวาน เนี่ย พอ สี่หนอพอ ตับแล้วก็ปอก ออกเลย จะได้ไม่หนัก โอเควันนี้พอแค่นี้เดี๋ยวค่อยมาเอาใหม่ครับ ไผ่กิมซุงตรงลืมแรงเดี๋ยวพยายามเบ็ดต่อ